ไอ้ฟุกฟุกมันมาแล้วฟุก
เฮ้ย เฮ้ยปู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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยฟุกไอ้เหี้ยฟุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ฟุก
เฮ้ยเฮ้ย
ไงอะเอาฟุกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะทำไงอ่ะเออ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 
กลัวแล้ว เออเหี้ย
ไม่
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
โคตรเหี้ยเลยทำไมต้องมีกล้องสายวะ
เออว่ะ
ฟุกไหนไม่ฉาย
กูกูเล่นแล้วกูไม่อ้วกเลยเหรอวะ
ฟุกไหนไม่ฉาย
อะไรนะ
ไหนไม่ฉาย
ไม่รู้ดิไหนไฟฉายวะ
มีแม่
ไม่มีอ่ะมันมีมันมีปุ่มเลขหนึ่งเลขสองเลขสามด้วยเฮ้ยภูมันมันไม่ได้เหมือนเกมจริงนี่หว่าไอ้นี่คือแบบคุกมาเลยนี่หว่า
หายเลยมัน มึงดูมึงดูมึงดูกล้องสองกล้องสามไว้นะไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยกล้องกล้องอะไรวะกล้อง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 สิบ
กล้องสิบ
มาคอยหมุน
สิบสิบสิบ อ๋อ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนึงแล้ว
อะไรอะไร อะไรภู
เป็นที่หายเป็นที่หายมันหายไปตัวนึง
พี่ที่หายแล้ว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 ถ้ามันมาแล้วทำไงอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไรวะ เอ้า
ไอ้ฟูฟูมันมาแล้วฟู
เฮ้ย เฮ้ยปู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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยฟุกไอ้เหี้ยฟุก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฟุก ไงอะเอาฟุกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ไอ้เอ้ยเอ้ย
ทำไงอ่ะทำไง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 อ่ะ เฮ้ยกดวิ่งได้ภูกดวิ่งได้กดวิ่งได้ทำไงวะ
ทำไงอะ
เฮ้ยทำไงอ่ะวิ่งวิ่งรอบโต๊ะเลยเฮ้ยเดินเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เฮ้ย นี่นี่คือวิธีรอดใช่ไหม
เออ
นี่คือวิธีรอด
วิธีรอดก็คือวิ่งรอบโต๊ะใช่ไหม เฮ้ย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 กูยังแก้ puzzle ไม่เสร็จเลย
เฮ้ยพวกมีสองตัวพวกมีสองตัว้
เฮ ย
ไอ้เหี้ยปุ๊ก ไอ้เหี้ยปุ๊ก
นี่นี่เราเลิกคืนสองมาเลยนะเว้ย
ช่วยกู
เรา respawn ได้ เรา respawn
โอ้ เนี่ยประตูมันมันมีปุ่มด้วย
เฮ้ยประตูเอา
เปิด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 
เปิดเปิดเปิดให้มันออกเปิดให้มันออกเอ้ยเราต้องเดินออกก่อนไหมเดินออกก่อน เฮ้ย
โอ้ยเวยเลย
เออกูตายเลย ปิดเลยไหม
อย่าเพิ่งปิดมันเปลืองมันเปลืองไฟไอ้ฟุก
อ๋อ เฮ้ยภูมันมาแล้วภู
เขาให้เราเล่นมินิเกมใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาดูเล่นดิ
มันมาแล้วภูปิดให้แล้วปิดให้แล้ว
ปิดดิปิดปิด
ปิดให้แล้วปิดให้แล้วปิดแล้ว เฮ้ยมันเดินติดเลยว่ะ
เออดีแหละมันจะติดอะไรดีแหละ
มันไม่เดินออกเลยอ่ะอุ้ยเหี้ยหมุนหมุนหมุนเพลงหมุนเพลง หมุน หมุนเพลงหมุนเพลง
เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปเยี่ยมกู
ไปแล้ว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 เฮ้ยเราเหลือพลังงาน
โอเค
เราเหลือพลังงานยี่สี่สิบแปด
เอาฟุกฟุก
ฮะ
ฟุกมึงคอยดูคอยดูประตูไว้กูจะหา
โอเค
มันให้เราหาเลยวะหาเค้ก
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ให้เราหาเขาเลยให้เราเอากล้องหาเค้กเว้ยแต่กูไม่รู้ว่าเค้กอยู่ไหน
กล้อง แล้วถ้าเกิดเจอเค้กทำไงเอาเมาส์คลิกเหรอ
เอาเค้ก เออกูว่างั้นแหละ
เฮ้ยเหี้ย
อ๋อเออใช่ใช่ให้ให้กดไปเลย
อ๋อ
เล่นฟุก
อ๋อกูกำลัง
ไอ้ฟุก ไอ้สัตว์มึงเล่นมินิเกมไม่บอกกูเลย
กู อ่าเล่นแล้วอ๋อเล่นเล่นแล้วเพิ่ม power เนี่ยโอ้ยเจ๋งว่ะ
แต่มึงก็เล่นไม่บอกกูด้วยนะแม่งเดินมาข้างหน้าห้องเลยไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอโอเคอันนี้เปิดเลยไหม
เปิดเปิดเลย
ตีสามแล้วเว้ยตี
โอ้โหฟุกเดินเดินกันให้ว่อนเลยเหี้ยแล้วหน้าห้องพวกกูเนี่ย
ภูเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วภู
ไหนอะ
ภูเหลือสิบ
ไหนใครวะ
เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วภูเอ้ยเอ้ยภูเล่นมินิเกมเลยเดี๋ยวกูดูก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจอให้ไม่ไม่ดูจอให้เหรอหมายถึงดูหน้าประตูให้เล่นเลยเล่นเลย
เล่นอยู่เล่นอยู่อะ
ปิดเลยไอ้น้องภูช่วยด้วยภูสองเปอร์เซ็นต์แล้วภู
เฮ้ยไอเกมโคตรยากเลยพวกเกมกระจอกเอาอะไรมากูเล่นเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยฟู แล้วเดี๋ยวแล้วเราจะรอดจากมันยังไง
เอ่อน่าจะช่องใช้เหมือนเหมือนในเกมมั้งใช้เสียงล่อเพราะมันตาบอด
เฮ้ยไม่มีไม่มีเอ้ยนี่ไงอ๋อมีมี
มีเสียงใช่ไหม
เอาไงวะห้องเราอยู่ไหน
เฮ้ย
เรากลัวไปไกลๆเลย
เฮ้ยภูกูกูโผล่มาอีกทางนึงว่ะ
พุ่งไปไหนของมึงพุ่งไปไหน
กูเออใช่เว้ยภูมุดท่อแล้วไปอีกทางเลยเว้ยถ้าเกิดว่ามันเดินเข้ามาเว้ยเรามุดท่อเข้าไปเลยนะ
มึงชอบไปเลย
มุดท่อมันมันมุดท่อไปอีกฝั่งหนึ่งเว้ยน่าจะใช้หลบหนีมันได้
มันอยู่ไหนอะอ๋อตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่ทำงานดี
โอเคมี reboot ด้วยว่ะแบบว่าซ่อมเหมือนในเกมเป๊ะเลยแล้วคือ
โอเคตอนเกมยังไม่เริ่มดีมันยังไม่มามันยังไม่ทำอะไรดี
unlock หลังจากคืนสองอุ้ย
อุ้ยพุกมันมันเอาแล้วพุกมันเอาแล้ว
เฮ้ยมันเอาแล้วเหรอแล้ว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 ทำไงแก้แก้แก้ไงอ่ะ
เออมันเอาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
reboot เหรอ
เออมันมันมันจอมันดำอ่ะต้องออกไปใน generator เหรอ
ตรงนั้นมันเขียนอะไรอ่ะ
มันมี
ตรงนั้นมันเขียนอะไรไว้วะ
มันมี mark question mark อยู่อะ ไม่ไม่ใช่ question mark ดิเขาเรียกว่าอัศเจรี ต้องมุดท่อตรงนี้ไปอีกฝั่ง
ไปดิไปดิ
กูกูไปแล้วกำลังไป อุ้ย
มีอะไรไหม
กูต้องคอยสับเหรอเนี่ยเชี่ย
พุกพุกมันไปแล้ว
ไปไหน
กูกูล่อล่อมันไปไกลๆก่อน
เอ่อแก้แก้ไงวะกดไหนไหนมันมันอยู่ตรงไหนมึงเห็นครั้งสุดท้ายตรงไหน
มันอยู่กล้องกล้องกล้องห้าไอ้กล้องสาม ไปมาแล้วมามาอยู่มันอยู่กล้องหกฟุกมันอยู่กล้องหก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปิดอีกแล้วเหรอกูต้องออก
ไปเลยฟุกฟุกไปเลย
กูต้องออกไปสับ
เออเดี๋ยวนะออกข้างไหนวะอ๋อ
โอเค ลืม I'm always come back
จะรอห้องหก เหมือนเดิม จะรอ
ผู้ดีมันพูดไหม
ได้ยิน
ไอ้เหี้ยกูจะกลับมาอ้าว
อะไร
กูโดน jump scare โดยภาพหลอนไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยภู
อ่า ดีบูอยู่ดีบูอยู่กูดูกล้องไว้
โอเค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 
มันอยู่ไหนวะโอเคอยู่ห้องเออ
ใช่เหรอมาอยู่ห้องหกเหรอ ไหนไหนวะห้องหก
เออเราเราเรา ดีรอรอเราจะรอไปห้องหกเรื่อยๆเว้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย
เอาปุ๊บไปปุ๊บไปซ่อมไปซ่อมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะห้องหกมันเป็นคัดเอ่อคัดเอาปะ
ไม่ใช่มันอยู่ห้องซ้ายนู่นเลย
อ๋อ กูเห็นมันเดินกลับมาแล้วมันก็แบบมันเดินเดินเหมือนเหมือนเดินมาปิดอ่ะมันมันมาอยู่กับกูไหมภูมาอยู่กับกูไหม
เอา เชี่ยอะไรวะ
มันมันเดินมาปิดเรื่อยๆเลยปะเนี่ย
ไอ้ชิปุ๊กอยู่ในห้อง ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหม
มันไม่ได้มันไม่ได้เดินมาปิดเองไอ้เหี้ยห้องมันอยู่คนละฟากเลยปุ๊ก
เฮ้ยภูเหมือนกูเห็นตัวอะไรบางอย่าง
ปุ๊กกูดูมึงอยู่ปุ๊กไม่เป็นไรกูดูมึงอยู่
โอเคโอเคดูอยู่ดูอยู่ จำจำไว้นะถ้ามันเดินเข้ามาปุ๊บเรามุดท่อมุดท่อทางนี้นะเฮ้ย
ปุ๊กโดดโดดโดด
โอเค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  มัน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 ไปแล้วเมื่อกี้มึงกด
ไอ้ทำไมจอสั่นวะทำไมจอสั่น
กดล็อก มันมันเดินมาหน้าประตูเลยนี่เมื่อกี้
จริงเหรออยู่
เอ้ยไม่ใช่หน้าประตูหน้าหน้าต่างอะไอตรงหน้ากล้องมือเลย
ไอ้เหี้ยงั้นงั้นเราก็ต้องรีบรีบซ่อมเว้ย
ไออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปุ๊ก
มัน
อะไรพังวะ
มันมัน มันมันจะมุดท่อป่าวะรีบูทอะ ถ้าเกิดว่า ย้ำอีกทีนะถ้าเกิดมันเข้ามาปุ๊บเราก็กดมุดท่อทางนี้เว้ยแต่ว่าเราต้องยืนห่างจากท่อเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมุดท่อเรามาด้วย <laughs> กูเดานะ
เอ้ยดูกล้องน้ำไม่ได้ด้วยนะ
เฮ้ยปูฮู้ฮู้
อะไร
กอหน้า <laughs> ทำไงอะ ทำไงอะ
อย่าไปยุ่ง
โอเคโอเค เฮ้ยเหี้ยหายด้วยนะ
กูจะ กูจะรอ
เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
เออกูจะรอมันไปหกหกเรื่อยๆ <laughs> นี่คือวิธีแก้เกมเรา
โอเคโอเคโอเค reboot เลยเอ้ยทีมเวิร์กไงภู teamwork teamwork
อยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เฮียกูกะเดินเดินออกมาดูได้เลยนะ เฮ้ยเฮียแม่มีเสียงไห้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูไปกดกดกดมาเนี่ย
เฮีย
โอ้ยเหี้ย
เจอเจออะไรเจออะไร
ไม่ไม่ไอเอาไว้ขับไปใส่กล้องกูตกใจเลย
เชี่ยแอบดูแอบดู แอบดูซ้ายขวา ดูดูลาดเราให้อยู่ภูกูดูลาดเราให้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายเฮียไอสัตว์
ไอ้เหี้ยปุ๊บไอ้เหี้ยปุ๊บไอ้เหี้ยเห็นกับตากูเลย
อะไรมึงเห็นอะไร
เห็นมึงโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยกูไหว้เลยเหี้ย อุ้ย ว้าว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 โอ้โอ้บอลลูนบอลลูนบอยบอลลูนบอย
เฮ้ย ไอ้นี่มันเออเลยอะ อะไรอะไร ของจริงเลยนะไอ้เหี้ยพวกเดียว
นั่นน่ะนั่นน่ะภูมึงเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมัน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 กำลังมาห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เราเราดู
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมเราเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม
มันมาเอ้ยมันกูได้เสียงเดินนี่กดก่อน
มันมาแล้วปูมันมาแล้วปู มันมาแล้วปูว้าว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ว้า ว ว้าว
นี่แล้วกูกูกดกูกดเสียงรอไว้ดันนี้อ่ะ
เชี่ยกูเกือบกูเกือบเป็นไก่ย่างแล้วเมื่อกี้
เอ้ยอะไรวะ อะไรสั่นวะ
มาแล้วปู มาแล้วปู
ไอ้พวก
เป็นไงเป็นไงปูเป็นไงปู
ไอ้พวก มึงบังกูหาพ่อมึงอ่ะ
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ตะกี้อะไรวะกูอ่านไม่ทันด้วยตอนนี้ให้เราซ่อมมีซ่อมด้วย
เฮ้ย อ๋อ
อะไรอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้กูเปิดกล้องอ่านออร่ามันให้เราเดินตามบ้านแล้วแล้วเราทำอะไรอ่ะหาคัพเค้กเหรอ
เอออ๋อโอเค
อ้าวเอ้ยเจอแล้วหนึ่ง
หิวข้าวเลย
เจอแล้วหนึ่ง เรียบร้อยเจอแล้วหนึ่งภูมึงอยู่ไหน
หาอยู่ชิบหาย
มันอยู่ข้างหน้ากู
มันมาแล้วพุกมันจะเริ่มไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เป็ดมันจะมันจะลาพวกกูแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์
อ่ะเป็นไงบ้างสวัสดีป่ะเฮ้ยภูกูเจอมึงแล้วภูเที่ยงคืนอ่ะเนี่ย
หาคัพเค้กเก็บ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 
โอเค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  เก็บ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 
โอเคเราต้องเดินหาคัพเค้ก
เฮ้ยวิ่งเออพึ่งเฮ้ยภูมันอยู่ด้านขวาไปไปไปวิ่งไม่ใช่เด็กกูพูดว่ามันอยู่ด้านซ้ายพูดผิดพูดผิดเฮ้ย
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่เขาเค้กอยู่ไหนเขาเค้กอยู่ไหน
ภู เอาปับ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 
โคตรยากเลยฟุกอันนี้ยากมากหาไม่เจอ
ปับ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  ปับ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  เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีด้วย เฮ้ยเฮ้ย
อยู่มุมอยู่มุมไว้มันมาหาไหนเราวิ่งหากัน
กูฟังเสียงอยู่
ฟุกมึงมีเรดาร์ดิมึงเปิดดิ
นั่นน่ะภูอ๋อมันวิ่งติดบั๊กอยู่นั่น ว้าว ว้าว
กูวิ่งกลับกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับแล้วกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับ
ไอ้เหี้ยภูมันวิ่งประกบหน้าเลยว่ะโอ้ วิ่ง the series speedrun speedrun
เราไม่รอดแล้วฟุกฟุกเราไม่รอด
speedrun speedrun
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุก
วิ่ง เก็บได้อีกหนึ่งเก็บได้อีกหนึ่ง
ไอ้รอด
วิ่ง วิ่งวิ่ง the
เราเก็บโอเคเราเก็บเราเก็บทันไว้ตีเพิ่งตีสองเองเหี้ย
เชี่ย
เปิดเรดาร์ไว้เปิดเรดาร์ไว้
เรดาร์มันจะ cooldown อุ้ยโอเคโอเคได้อยู่เลย โอเคมันอยู่ข้างหน้าเราเว้ยเนี่ยไอทางที่กูหันหน้าไปเห็นไหม นั่นนั่นเราไปทางนี้เว้ย มันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งตรงไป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 เออ
เราไม่รอดแล้วเราไม่รอดแล้วปุ๊ก
ว้า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เหี้ย
มึงแม่งแบบว่าสะดุดขาตัวเองล้มต่อหน้ากูเลย
เหี้ย
ว้ายข้างหลัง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 
ไอ้เหี้ย
กูมึงเป็นไงวะว่ามึงเสียชีวิตแล้วใช่ไหม
กูกูตายเลยกูเสียชีวิตแล้วกูดูตอนนี้กูกำลังดูมึงอยู่
อีกอีกอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยตรงกลางมันไม่น่าไปเนี่ยว้า
ไอ้ฟูหลังไอ้
ว้า
วิ่งวิ่ง
ว้า อยู่ไหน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 
ยาววิ่ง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 ยาว
วิ่งได้เรื่อยๆ ว้าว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  กูลอกกูลอกกูกูเมาส์สะบัดเลย
ไอ้เหี้ย